จากเครื่องประดับสู่หัวใจเทคโนโลยี ครูฟังครับ เวลาพูดถึงคำว่าทองคำภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของหลายๆ คน มักจะเป็นร้านทอง เครื่องประดับ แหวนสร้อยคอ หรือแม้กระทั่งตู้เซฟที่เก็บแท่งทองคำเงาวับใช่ไหมครับ แต่ครูฟังรู้ไหมครับว่า นั่นเป็นเพียงด้านเล็กๆ ของความจริงเท่านั้น เพราะทองคำที่เรารู้จักไม่ได้หยุดอยู่แค่การประดับตกแต่งหรือการลงทุน แต่จริง ๆ แล้วมันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่คิด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แทบทุกครั้งที่คุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ทุกครั้งที่คุณกดปุ่มคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งเวลาคุณเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ล้วนมีทองคำซ่อนอยู่ในนั้นทั้งสิ้น ปัญหาคือเรามักมองทองคำเพียงในฐานะของหรูหรา หรือสินทรัพย์ปลอดภัย จนเราลืมไปว่าความจริงแล้ว โลกเทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังดูดซับทองคำไปใช้ในปริมาณที่มหาศาล และนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงตลาดทองคำในอนาคต อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คุณฟังรู้ไหมครับว่าทำไมทองคำถึงกลายเป็นโลหะที่ขาดไม่ได้ในโลกอิเล็กทรอนิกส์คำตอบง่ายๆเลยคือ ทองคำมีคุณสมบัติที่ไม่มีโลหะชนิดใดแทนที่ได้ มันไม่เป็นสนิม ไม่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ไม่เสื่อมสภาพง่าย และยังนำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดงหรือเงินในบางเงื่อนไข อีกทั้งยังมีความทนทานสูง เวลาทำงานกับวงจรเล็ก ๆ ที่มีความละเอียดมากๆ ทองคำจึงเป็นเหมือนพระเอกตัวจริง ที่คอยให้พลังงานวิ่งผ่านอย่างเสถียร นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในโลก ตอนนี้ทองคำไม่ได้ถูกแย่งซื้อ แค่โดยนักลงทุนหรือธนาคารกลางอีกต่อไป แต่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีก็กำลังแย่งทองคำเช่นกัน คุณฟังลองคิดภาพตามนะครับ มือถือเพียงเครื่องเดียว ใช้ทองคำไม่กี่มิลลิกรัม แต่ถ้าโลกผลิตมือถือปีละพันล้านเครื่อง นั่นหมายความว่ามีทองคำถูกดูดหายไปจากตลาดเป็นตันๆทุกปี และยังไม่นับรวมคอมพิวเตอร์ รถยนต์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ดิจิทัลอื่น ๆ ที่ต่างก็ใช้ทองคำเป็นส่วนประกอบ พอเป็นแบบนี้ความจริงที่น่าตกใจก็คือ ราคาทองคำที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยเงินเฟ้อหรือค่าเงินดอลลาร์อย่างเดียว แต่ยังมีแรงกดดันจากความต้องการทางอุตสาหกรรมที่โตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และแรงกดดันนี้มันซ่อนอยู่เงียบๆ โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกต คุณฟังรู้ไหมครับว่า นักวิเคราะห์บางรายเริ่มมองว่า การเติบโตของเทคโนโลยีใหม่อย่างปัญญาประดิษฐ์ รถยนต์ไฟฟ้าและโลกดิจิทัลทั้งหมด จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำหายากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ลองนึกภาพว่าทุกบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ พร้อมใจกันต้องใช้ทองคำในสายการผลิต แล้วในเวลาเดียวกัน ธนาคารกลางก็ยังคงกวาดซื้อทองเข้าคลังสำรองเพิ่ม แบบนี้ผลลัพธ์คืออะไรครับคำตอบคือ สงครามเงาที่ไม่ได้ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่เกิดขึ้นจริงในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ และสิ่งที่แย่งก็คือทองคำนี่เอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีเรื่องที่พลิกผันกว่านั้นอีก คุณผู้ฟังลองจินตนาการว่า ถ้าวันหนึ่ง อุตสาหกรรมใช้ทองมากจนไม่เหลือพอสำหรับการลงทุน ผลที่ตามมาจะเป็นยังไง นักลงทุนที่เคยถือทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย อาจจะต้องแย่งซื้อแข่งกับโรงงานผลิตโทรศัพท์ โรงงานผลิตแบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่ใช้ทองคำในอุปกรณ์การแพทย์ ผลขึ้นราคาทองคำอาจจะไม่ใช่แค่ขึ้น แต่ขึ้นอย่างที่ยากจะควบคุม นี่คือความจริงที่หลายคนยังไม่ทันได้มอง คุณผู้ฟังครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราต้องเผชิญโลกที่ทองคำไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่เป็นวัตถุดิบสำคัญที่โลกต้องใช้ ราคาทองคำจะยังอยู่ในมือคุณหรือไม่ สุดท้ายผมอยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้คุณมองทองคำเป็นเพียงของสะสม หรือคุณเริ่มเห็นแล้วว่ามันคือพลังงานซ่อนเร้นของโลกอนาคต ถ้าคำตอบของคุณคืออย่างหลัง คุณก็พร้อมจะติดตามเส้นทางใหม่ของทองคำไปกับผม และในตอนต่อไป เราจะพาไปเจาะลึกว่าสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือคุณผู้ฟังนี่แหละครับ คือตัวการสำคัญที่กำลังทำให้ความต้องการทองคำเพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุด อย่าพลาดนะครับ เพราะความจริงที่จะเล่าต่อไป มันอาจทำให้คุณมองมือถือที่ถืออยู่ในมือตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็ได้
ทองคำในสมาร์ทโฟนและโลกดิจิทัล คุณผู้ฟังครับ เคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่น มันดูเหมือนเป็นของธรรมดาที่เราพกติดตัว แต่ความจริงแล้วข้างในเต็มไปด้วยสิ่งที่ซ่อนความลับมากกว่าที่ตาเราเห็น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มือถือเพียงหนึ่งเครื่อง มีทองคำซ่อนอยู่ในนั้นจริง ๆ ทองคำถูกใช้ในชิ้นส่วนเล็ก ๆ ที่มองแทบไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นแผงวงจร ตัวเชื่อมต่อหรือขั้วไฟฟ้า ที่ต้องอาศัยคุณสมบัติพิเศษของทองคำ เพราะมันไม่ขึ้นสนิม ไม่เสื่อมสภาพง่าย และส่งกระแสไฟฟ้าได้อย่างเสถียร หลายคนไม่เคยรู้เลยว่า ความลื่นไหลที่เรากดหน้าจอ หรือสัญญาณที่ไม่สะดุด ส่วนหนึ่งเกิดจากทองคำที่ถูกฝังอยู่ในเครื่องของเรานี่เอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่ามือถือเครื่องหนึ่งอาจใช้ทองคำเพียงไม่กี่สิบมิลลิกรัม ฟังดูเหมือนน้อยใช่ไหมครับ แต่เมื่อโลกผลิตมือถือปีละเป็นพันล้านเครื่อง ปริมาณทองคำที่ถูกใช้จริง ๆ กลับมีมากกว่าที่หลายคนคาดคิดอย่างมหาศาล ปัญหาก็คือโลกดิจิทัลไม่ได้หยุดแค่สมาร์ทโฟน โทรศัพท์เป็นเพียงประตูบานแรกที่พาเราเข้าสู่ยุคใหม่ แต่ในความเป็นจริง คอมพิวเตอร์ รถยนต์ไฟฟ้า อุปกรณ์เครือข่าย หรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด ต่างก็ต้องใช้ทองคำทั้งสิ้น เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ความต้องการทองคำก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความขัดแย้งจึงเริ่มต้นตรงนี้ครับ เพราะในขณะที่ธนาคารกลางยังคงกวาดซื้อทองเข้าคลังสำรอง นักลงทุนยังเก็บทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แต่อุตสาหกรรมดิจิทัลก็กำลังดูดทองไปใช้จำนวนมากเช่นกัน นั่นหมายความว่าทองคำกำลังถูกแย่งชิงจากหลายทิศทางพร้อม ๆ กันแล้ว คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ สมาร์ทโฟน 1,000 ล้านเครื่องที่ถูกผลิตทุกปี หากแต่ละเครื่องใช้ทองคำแม้เพียงนิดเดียว เมื่อนำมารวมกันก็เท่ากับการดูดซับทองคำหลายร้อยตันออกจากตลาด โดยที่ทองคำเหล่านั้นจะไม่ถูกนำกลับมาใช้ในรูปแบบแท่ง หรือนำไปลงทุนอีก แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ที่ถูกใช้งาน และสุดท้ายก็ถูกทิ้งไป สิ่งที่เปิดเผยตรงนี้คือ โลกกำลังเจอกับปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่า การหายไปอย่างเงียบๆของทองคำในตลาดโลก มันไม่ได้หายเพราะนักลงทุนขาย มันไม่ได้หายเพราะรัฐบาลกวาดซื้อ แต่หายเพราะมันถูกฝังอยู่ในของใช้ประจำวันของเราทุกคน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การรีไซเคิลทองคำจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังทำได้ยาก และไม่คุ้มทุนในหลายกรณี มือถือหนึ่งเครื่องใช้ทองไม่มากพอที่จะดึงกลับมาได้ง่าย โรงงานหลายแห่งจึงเลือกทิ้งมากกว่าจะรีไซเคิล นั่นยิ่งทำให้ทองคำสูญหายไปจากระบบอย่างถาวร จุดพลิกผันอยู่ตรงนี้ครับ ทองคำที่หายไปจากระบบไม่ได้ทำให้ความต้องการลดลง กลับตรงกันข้าม ความต้องการกลับพุ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ ยิ่งผลิตสมาร์ทโฟนมากขึ้น ยิ่งพัฒนาเทคโนโลยีใหม่มากขึ้น ทองคำก็ยิ่งถูกใช้มากขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีทางหลีกเลี่ยง คำถามที่น่ากลัวก็คือ ถ้าวันหนึ่งทองคำถูกดูดไปใช้จนไม่พอสำหรับการลงทุน ราคาที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันนี้ จะยังคงอยู่หรือไม่ หรือมันจะพุ่งทะยานจนเกินจินตนาการ เพราะทุกฝ่ายต่างก็ไม่สามารถหยุดความต้องการใช้ทองคำได้เลย คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะมือถือที่อยู่ในมือคุณตอนนี้แหละ คือตัวการสำคัญที่ทำให้ความต้องการทองคำเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่คุณกดหน้าจอ มันคือการกดซ้ำลงไปในความต้องการทองคำของโลกโดยไม่รู้ตัว และผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามว่า ทองคำที่ถูกใช้ในสมาร์ทโฟนของคุณ ไม่ได้กลับคืนมาอีก มันหายไปจากระบบเหมือนหยดน้ำที่ซึมหายลงดิน แล้วถ้าวันหนึ่งน้ำในบ่อหมดไป คุณผู้ฟังคิดว่า โลกจะยอมแล้งจริง ๆ หรือ จะต้องแย่งกันอย่างดุเดือดเพื่อหาน้ำหยดสุดท้าย นี่คือภาพจริงที่หลายคนยังไม่ทันได้มอง และมันกำลังเกิดขึ้นกับทองคำในโลกดิจิทัลของเรานะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังติดตามต่อว่า ในตอนถัดไปเราจะไปเจาะลึกถึงอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่กำลังใช้ทองคำอย่างมหาศาล นั่นคือพลังงานสะอาด แผงโซลาร์เซลล์และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่กำลังจะเปลี่ยนเกมทองคำไปตลอดกาล คุณผู้ฟังอย่าพลาดนะครับ เพราะเรื่องราวเหล่านี้อาจทำให้คุณมองอนาคตทองคำต่างจากที่เคยเชื่อ
พลังงานใหม่กับทองคำ คุณผู้ฟังครับ เวลาพูดถึงพลังงานสะอาด หลายคนอาจนึกถึงแผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งเรียงรายท่ามกลางทุ่งกว้าง หรือกังหันลมขนาดใหญ่ที่หมุนช้าๆ อยู่ริมทะเล
แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังความสะอาดเหล่านั้น แท้จริงแล้วยังมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ และสิ่งนั้นก็คือทองคำ ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือ โลกกำลังเร่งเดินหน้าเปลี่ยนผ่านจากพลังงานฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาด แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้ ไม่ได้ใช้เพียงเทคโนโลยีอย่างเดียว หากแต่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบที่มีคุณสมบัติพิเศษ และหนึ่งในนั้นก็คือทองคำ โลหะที่หลายคนคิดว่าอยู่แค่ในร้านทอง แต่ความจริงแล้วมันกำลังเป็นหัวใจของพลังงานอนาคต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในการสร้างแผงโซลาร์เซลล์แต่ละชิ้นจำเป็นต้องใช้ทองคำในการเคลือบ และเชื่อมต่อส่วนต่างๆ ของวงจรไฟฟ้า เพราะทองคำไม่เป็นสนิม และนำไฟฟ้าได้อย่างเสถียร เมื่อแผงเหล่านี้ต้องทำงานกลางแดดเป็น 10 10 ปี ความทนทานของทองคำจึงกลายเป็นคำตอบที่ไม่มีโลหะใดมาแทนได้ และไม่ใช่แค่โซลาร์เซลล์เท่านั้นนะครับคุณผู้ฟัง รถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ รุ่นใหม่ และเทคโนโลยีเก็บพลังงานขนาดใหญ่ก็ใช้ทองคำเช่นเดียวกัน เพื่อให้การส่งผ่านพลังงานทำได้อย่างเสถียรที่สุด โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่พลังงานไม่เพียงแต่ต้องสะอาด แต่ยังต้องมั่นคงและเชื่อถือได้ ซึ่งทองคำก็คือสิ่งที่ช่วยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง ความขัดแย้งจึงเริ่มปรากฏชัดเมื่อภาคพลังงานสะอาดต้องใช้ทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ ในเวลาเดียวกันกับที่อุตสาหกรรมดิจิทัลก็กำลังดูดทองไปใช้ไม่หยุด และธนาคารกลางก็ยังคงกวาดซื้อเก็บเข้าคลัง คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่า ทุกทิศทางกำลังแย่งชิงสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายประเทศที่ประกาศเดินหน้าพลังงานสะอาด กลับต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นเพราะราคาวัตถุดิบ โดยเฉพาะทองคำ เมื่อราคาทองพุ่งสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตแผงโซล่าร์หรือแบตเตอรี่ก็พุ่งตาม และสุดท้ายคนที่ต้องจ่ายก็คือประชาชนอย่างเราๆ ที่ต้องซื้อพลังงานในราคาที่แพงขึ้น แต่สิ่งที่ถูกเปิดเผยก็คือ ถึงต้นทุนจะสูงเพียงใด โลกก็ไม่สามารถถอยหลังจากการเปลี่ยนผ่านพลังงานสะอาดได้อีกแล้ว เพราะการเปลี่ยนผ่านนี้เป็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ความมั่นคง และภาพลักษณ์ของประเทศ ดังนั้นความต้องการทองคำในภาคพลังงาน จึงไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดได้ แม้ราคาจะสูงขึ้นเพียงใดก็ตาม คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า ถ้าโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์ทั่วโลก ต่างแย่งซื้อทองคำเพื่อเร่งผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการ ในขณะที่ธนาคารกลางก็ยังซื้อเพื่อกักตุนเป็นสินทรัพย์สำรอง แล้วนักลงทุนรายย่อยก็ยังเก็บทองเพื่อป้องกันความเสี่ยง แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น จุดพลิกผันอยู่ตรงนี้ครับ ทองคำไม่ได้เป็นเพียงของหรูหราหรือของสะสมอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นวัตถุดิบเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทุกประเทศจำเป็นต้องมี ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อเก็งกำไร แต่เพื่อให้ไฟฟ้าในบ้านคุณผู้ฟังติดสว่าง เพื่อให้รถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ และเพื่อให้ระบบพลังงานสะอาดทำงานได้อย่างมั่นคง
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางนักวิจัยเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าทองคำถูกดูดไปใช้ในภาคพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วโลกอาจเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า ขาดแคลนเชิงโครงสร้าง หมายความว่าต่อให้ทองคำสูงขึ้นก็ไม่สามารถทำให้มีทองเพิ่มได้ เพราะทองคำไม่สามารถผลิตขึ้นใหม่ในเวลาอันสั้น การขุดแร่ทองคำแต่ละเหมืองต้องใช้เวลาและต้นทุนมหาศาลกว่าจะได้ทองออกมาเพียงเล็กน้อย นี่คือความจริงที่น่าตกใจ ทองคำกำลังเป็นทรัพยากรที่มีค่าในแบบเดียวกับน้ำมันยุคก่อน และหากวันหนึ่งโลกต้องแย่งทองเหมือนที่เคยแย่งน้ำมัน ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจก็อาจรุนแรงไม่แพ้กัน คุณผู้ฟังครับ ลองคิดตามนะครับว่า วันนี้ถ้าไฟฟ้าที่คุณใช้เปิดหลอดไฟ เปิดแอร์ หรือชาร์จโทรศัพท์ ต้องพึ่งพาทองคำที่ซ่อนอยู่ในวงจร แล้วถ้าวันหนึ่งทองคำขาดตลาดจริง ๆ คุณคิดว่าไฟฟ้าที่คุณใช้จะยังถูกเหมือนเดิมอยู่ไหม หรือมันจะกลายเป็นต้นทุนที่ทุกคนต้องแบกรับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือความจริงที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ และมันกำลังเกิดขึ้นแล้วในเงามืดของการเปลี่ยนผ่านพลังงานโลก สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามอีกครั้งว่า วันนี้คุณมองทองคำเป็นเพียงเครื่องประดับ หรือคุณเริ่มเห็นแล้วว่ามันคือหัวใจของพลังงานสะอาดในโลกอนาคต หากคุณเริ่มเข้าใจ คุณก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่ตอนต่อไป ในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกกันว่าทำไมทองคำถึงไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีและพลังงาน แต่ยังถูกใช้ในทางการแพทย์ เพื่อรักษาโรคและช่วยชีวิตผู้คนทั่วโลก คุณผู้ฟังอย่าพลาดนะครับ เพราะสิ่งที่จะได้ยินต่อไปอาจทำให้คุณตกใจยิ่งกว่าที่เคยรู้เกี่ยวกับทองคำทั้งหมดที่ผ่านมา
คุณผู้ฟังครับ เวลาพูดถึงการแพทย์ หลายคนอาจนึกถึงยารักษาโรค เครื่องมือผ่าตัด หรือเครื่องตรวจวินิจฉัยต่างๆ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำที่เราคิดว่าเป็นเพียงโลหะหรูหรากำลังถูกใช้เพื่อช่วยชีวิตผู้คนมากมาย ปัญหาที่โลกการแพทย์กำลังเผชิญคือ โรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคติดเชื้อที่ดื้อยา ไม่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการแบบเดิมเพียงอย่างเดียว นักวิทยาศาสตร์จึงต้องมองหาวิธีใหม่ๆ และสิ่งที่ถูกค้นพบก็คือ ทองคำมีคุณสมบัติที่เหมาะสมอย่างน่าทึ่ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในระดับที่เล็กกว่าผงดุลหลายพันเท่า ทองคำสามารถถูกเปลี่ยนให้เป็นอนุภาคนาโน ที่เข้าไปทำงานในร่างกายได้ อนุภาคทองคำเหล่านี้ถูกใช้เพื่อตรวจจับเซลล์มะเร็ง ช่วยให้การวินิจฉัยโรคแม่นยำขึ้น และยังถูกพัฒนาเพื่อใช้ในการรักษาโรคโดยตรง ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้น เมื่อทองคำที่เคยถูกมองว่าเป็นของสะสมกำลังกลายเป็นทรัพยากรที่จำเป็นในวงการแพทย์ ทุกครั้งที่นักวิทยาศาสตร์พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ความต้องการทองคำก็เพิ่มขึ้นไปอีก และเมื่อรวมกับการใช้ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ก็ยิ่งทำให้ทองคำถูกแย่งชิงมากขึ้นเรื่อย ๆ คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ
วันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถใช้อนุภาคทองคำยิงตรงไปที่เซลล์มะเร็ง โดยไม่ทำลายเซลล์ปกติรอบๆ นั่นหมายถึงผู้ป่วยสามารถรักษาโรคร้ายได้ โดยไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากผลข้างเคียงของการฉายแสง หรือเคมีบำบัดอีกต่อไป และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะทองคำที่ซ่อนอยู่ในห้องแลบไม่ใช่ในร้านทอง สิ่งที่ถูกเปิดเผยก็คือ ทองคำไม่ได้เป็นเพียงโลหะที่มีค่าในตลาดการเงิน แต่กำลังกลายเป็นเครื่องมือรักษาชีวิตมนุษย์ เทคโนโลยีการตรวจวินิจฉัยด้วยทองคำสามารถค้นหาโรคได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น เพิ่มโอกาสในการรักษาให้ประสบความสำเร็จสูงขึ้นอย่างมาก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โรงพยาบาลและห้องวิจัยจำนวนมากทั่วโลกกำลังทดลองใช้ทองคำในวิธีการรักษาใหม่ๆ เช่น การใช้อนุภาคทองคำในการส่งยาตรงไปที่อวัยวะเป้าหมาย การใช้ทองคำช่วยทำให้เครื่องตรวจวัดมีความละเอียดสูงขึ้น หรือแม้แต่การใช้ทองคำในการสร้างวัสดุชีวภาพที่เข้ากับร่างกายมนุษย์ได้ แต่จุดพลิกผันที่แท้จริงคือ ถ้าเทคโนโลยีเหล่านี้ก้าวหน้าจนใช้จริงในวงกว้าง ความต้องการทองคำจะไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องประดับ หรือการลงทุนอีกต่อไป มันจะเป็นเรื่องของการรักษาชีวิต เป็นเรื่องของการเข้าถึงการแพทย์ที่ดีที่สุด ใครมีทองก็อาจมีสิทธิ์ในการรักษาที่เหนือกว่าคนอื่น คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูสิครับว่า ถ้าวันหนึ่งคุณหรือคนที่คุณรักต้องพึ่งการรักษาด้วยทองคำจริง ๆ คุณจะยังมองทองคำเป็นเพียงสินทรัพย์ปลอดภัย หรือคุณจะเริ่มเห็นว่ามันคือสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใด ๆ เพราะมันหมายถึงโอกาสในการมีชีวิตต่อไป นี่แหละครับคือสิ่งที่หลายคนยังไม่ทันสังเกต โลกการแพทย์กำลังเปลี่ยนทองคำจากวัตถุแห่งความหรูหรา ให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งความหวัง และนั่นทำให้การแย่งชิงทองคำรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับเศรษฐกิจ แต่เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตมนุษย์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การค้นพบเหล่านี้กำลังทำให้หลายประเทศมองทองคำเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่สำรองไว้ในคลังหลวง แต่สำรองไว้เพื่อความมั่นคงทางสุขภาพของประชาชน ถ้าประเทศไหนมีทองมากพอ ประเทศนั้นก็อาจมีได้เปรียบในการดูแลผู้ป่วยมากกว่าประเทศอื่น ปัญหาที่ซ่อนอยู่คือ แล้วประชาชนทั่วไปอย่างเราจะเข้าถึงการรักษาเหล่านี้ได้จริงหรือไม่ หรือสุดท้าย ทองคำจะถูกผูกขาดโดยอุตสาหกรรมการแพทย์ระดับสูงทำให้การรักษาแบบใหม่กลายเป็นสิ่งที่มีเฉพาะคนรวยเท่านั้นที่เอื้อมถึง คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ แต่มันสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทองคำที่เคยเป็นเครื่องประดับบนคอหรือข้อมือ อาจกลายเป็นเงื่อนไขของการมีชีวิตรอดจริง ๆ สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามว่า เราจะยังมองทองคำเหมือนเดิมได้อีกหรือไม่ ถ้ารู้ว่ามันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาโรคร้าย และถ้าวันหนึ่งคุณต้องเผชิญทางเลือก ระหว่างการลงทุนเพื่อเก็บกำไร กับการถือทองไว้เพื่อรักษาชีวิต คุณจะเลือกแบบไหน
และในตอนถัดไป เราจะไปเจาะลึกการเผชิญหน้าที่น่ากลัวที่สุด ระหว่างอุตสาหกรรมที่ต้องการทองคำเพื่อขับเคลื่อนโลกอนาคต กับนักลงทุนและธนาคารกลางที่ต้องการทองคำเพื่อกักตุนความมั่งคั่ง เมื่อทั้งสองฝ่ายต้องแย่งสิ่งเดียวกัน โลกจะเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ฟังอย่าพลาดเด็ดขาด เพราะนั่นคือความจริงที่กำลังจะเปลี่ยนตลาดทองคำไปตลอดกาล
เมื่ออุตสาหกรรมแย่งซื้อกับนักลงทุน คุณผู้ฟังครับ เวลาพูดถึงราคาทองคำหลายคนอาจคิดว่ามันขึ้นอยู่กับค่าเงินดอลลาร์ ดอกเบี้ยของธนาคารกลาง หรือวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพใหญ่เท่านั้น ความจริงที่กำลังเกิดขึ้นคือ มีการต่อสู้เงียบๆ ระหว่างสองกลุ่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก และสิ่งที่พวกเขาแย่งกันไม่ใช่อะไรอื่น นั่นก็คือทองคำ ปัญหาคือ โลกไม่ได้มีทองคำมากพอสำหรับทุกฝ่าย ฝั่งหนึ่งคือนักลงทุนและธนาคารกลาง ที่มองทองคำเป็นเกราะป้องกันความเสี่ยง พวกเขาซื้อทองเก็บไว้เป็นสินทรัพย์สำรอง เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ อีกฝั่งหนึ่งคืออุตสาหกรรมเทคโนโลยีและพลังงาน ที่ต้องใช้ทองคำเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตสินค้า ทุกครั้งที่ทั้งสองฝ่ายยื่นมือไปคว้า สิ่งที่ตามมาคือแรงกดดันมหาศาลต่อราคา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกวันนี้ธนาคารกลางหลายประเทศกำลังซื้อทองคำในปริมาณที่มากที่สุดในรอบหลายสิบปี พวกเขาทำอย่างเงียบๆ เพื่อเสริมความมั่นคงของเงินสกุลตัวเอง ในขณะเดียวกัน บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ก็เร่งกักตุนทองคำเพื่อนำไปใช้ในสายการผลิต ทั้งสองฝ่ายไม่ได้บอกชัด แต่กำลังแข่งขันกันอยู่ใต้ดิน ความขัดแย้งที่น่ากลัวคือ ถ้าวันหนึ่งทองคำในตลาดไม่พอจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้น ฝั่งนักลงทุนก็ไม่ยอมปล่อย เพราะมองว่าเป็นทรัพย์สินที่ปลอดภัย ฝั่งอุตสาหกรรมก็อาจไม่ถอย เพราะทองคำคือหัวใจของการผลิต เท่ากับว่าทั้งสองต่างดึงรั้งจากคนละด้านโดยไม่มีใครยอมปล่อยมือ คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ หากโรงงานผลิตสมาร์ทโฟน ต้องแย่งซื้อทองคำกับกองทุนยักษ์ใหญ่ ถ้าบริษัทผลิตแผงโซลาร์เซลล์ต้องแข่งกับธนาคารกลางของประเทศมหาอำนาจ แบบนี้ราคาทองคำจะหยุดอยู่ตรงไหน ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดคือ ราคาที่พุ่งขึ้นเกินกว่าที่คนทั่วไปคาด และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ การขาดแคลน สิ่งที่ถูกเปิดเผยคือ ทองคำไม่ได้ไว้เพียงเพื่อความมั่งคั่ง แต่กำลังเป็นทรัพยากรที่จำกัดที่ถูกแย่งกันใช้อย่างบ้าคลั่ง การที่นักลงทุนถือทองไว้เพื่อเก็งกำไร อาจกลายเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของเทคโนโลยี ในขณะเดียวกัน การที่อุตสาหกรรมกวาดทองไปใช้ อาจทำให้นักลงทุนไม่สามารถหาทองเก็บได้ในราคาที่เคยคุ้นเคย
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ภาพนี้สะท้อนถึงโลกที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้ง ทองคำที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง กลับกำลังเป็นต้นเหตุของความไม่มั่นคง เพราะเมื่อทุกฝ่ายต่างไม่ยอมปล่อยมือ มันจึงกลายเป็นสมรภูมิที่ไม่มีใครชนะจริง ๆ จุดพลิกผันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าทองคำไม่ใช่แค่ของสะสม แต่คือวัตถุดิบจำเป็น การถือทองมากๆ อาจไม่ได้หมายถึงความมั่งคั่งอีกต่อไป แต่อาจหมายถึงการถือครองทรัพยากรที่โลกต้องการอย่างสิ้นหวัง ใครมีทองมากก็เหมือนมีอำนาจมาก ใครไม่มีทองก็เหมือนถูกผลักออกไปอยู่ข้างนอก คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองดูสิว่า ถ้าวันหนึ่งโลกเข้าสู่ภาวะที่ทองคำไม่พอใช้จริง ๆ คุณจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน คุณจะเลือกถือทองไว้เหมือนนักลงทุน หรือคุณจะเลือกปล่อยให้ทองไหลไปสู่อุตสาหกรรมที่สร้างอนาคตให้กับโลก นี่คือคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ เพราะไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ความจริงก็คือ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณผู้ฟังว่า การเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นกับทองคำไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องของทิศทางมนุษยชาติ ถ้าเรามองทองคำเพียงเพื่อราคา เราอาจพลาดโอกาสในการเข้าใจบทบาทที่แท้จริงของมัน แต่ถ้าเรามองทองคำเป็นหัวใจของเทคโนโลยี พลังงาน และการแพทย์ เราจะเห็นภาพใหญ่ที่กำลังชี้ว่า โลกกำลังเดินไปสู่อนาคตที่ทองคำคือเส้นเลือดของระบบทั้งหมด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การเข้าใจความจริงนี้ ไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นทันที แต่ทำให้คุณเตรียมตัวรับมือได้ดีกว่าคนอื่น และบางทีนั่นอาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอบคุณที่อยู่ร่วมการเดินทางตลอดทั้งซีรีส์นี้ครับ และอย่าลืมตั้งคำถามกับตัวเองทุกครั้งที่เห็นทองคำ เพราะมันอาจไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับ หรือแท่งโลหะในตู้เซฟ แต่มันอาจเป็นกุญแจที่จะกำหนดอนาคตของโลกทั้งใบ